อัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ เป็นคลิปรีวิวเนาะ รีวิวเซิร์ฟ นี่เซิร์ฟผมเองนะครับ ร่วมกันทำกับคนหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ทำละนะครับ โอเค เซิร์ฟชื่อว่า NewGenkrub นะครับ เป็นเซิร์ฟพวก เอ่อ จะเข้ามาเล่นอะไรก็เล่นน่ะ มันมี Survival มี ที เอ็น ที Run มี Bed War มีมินิเกมเล็กๆนะครับ แล้วก็มี Skyblock ด้วยนะฮะ ไอ พี เซิร์ฟก็ตามนี้เลยเนี่ย newgenkrub dot xaloton dot me colon สี่สี่เก้าแปดหนึ่ง นะฮะ เอ่อ ผมใช้คือตัวโดเมนเนี่ย มัน มัน มันแปลกๆกว่าชาวบ้านนะเนาะ คือเพราะว่าผมไปเช่าเซิร์ฟเวอร์เอานะครับ ออกตังค์เช่าเอง แต่ว่าไม่ได้เก็บค่าเข้า ไม่ได้เก็บค่าเข้าเซิร์ฟเวอร์นะ อ่ะ มาถึงปุ๊บ คือตอนแรกอ่ะ ถ้าเกิดทุกคนเข้ามา มันอาจจะเวลากดเข้าตรงเนี้ย มันจะโชว์หน้า หน้าหนึ่ง มันจะเข้าเซิร์ฟไม่ได้ เพราะว่าเซิร์ฟเนี่ยมันจะเปิดอัตโนมัติเมื่อมีผู้เล่นเข้าไปนะครับ ก็รอหนึ่งนาทีออกมา แล้วก็ค่อยกดเข้าใหม่ พอเข้าเซิร์ฟมาปุ๊บ ก็ต้องทับนะครับ อ่า ทับ เข้าเซิร์ฟ ตอนแรกใช่ไหมก็ทับ R E G I S T R แล้วตามด้วยรหัสสองครั้งนะครับ จุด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 อ่ะ แต่นี้ อันนี้เรียบร้อยแล้ว พอถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยก็ทับล็อกอินได้เลย แล้วก็ตามด้วยรหัสครั้งเดียวก็พอ เสร็จปุ๊บ เราก็จะเจอกับ เจอกับ เจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เจอตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ่ะ เริ่มนี้แนะนำก่อนอ่า ตรงนี้คำสั่งคร่าวๆนะครับ ทับล็อบบี้ ล็อบบี้ เพื่อกลับมายังล็อบบี้นะครับ ไม่ว่าจะอยู่เซิร์ฟไหน ขอ ขอเพียงแค่คุณทับล็อบบี้นะครับ มันก็จะพาคุณกลับมาตรงนี้นะครับ อ่า ทับ money นะครับ เพื่อใช้เงินของคุณนะครับ เงินก็มีนะครับ แต่ไม่รู้เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ M O N E Y ใช่ไหม money อ่ะ อ่า ทับ M O N E Y อย่าทำให้ขายหน้าดิ อ่า นี่ สี่เก้าเจ็ดห้า ดอลลาร์ อ่ะ ทับ ไอ เอส เพื่อกดเมนูของเกาะลอยฟ้า โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้ตัวนี้ ตัวนี้มาทำไมเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไปข้างนู้น ตรงนี้เป็นโซนของ เอ่อ เอาชีวิตรอดนะครับ แล้วก็จะมีนี่ สกายบ็อก เกาะลอยฟ้า ก็ ก็ ก็ตอนเข้ามาก็ ก็ เอ่อ ก็ทับ ไอ เอส เข้ามาก็ได้ หรือว่าจะไปกดตรงนั้นก็ได้ มันก็จะถามว่าจะสร้างเกาะ แล้วจะเอาเกาะแบบไหนอะไรอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวก่อน ผิดทาง ก็จะถามว่าสร้างเกาะแล้วจะเอาเกาะแบบไหนมันก็จะมีให้เลือกสามแบบนะครับ ก็คือแบบทะเลทรายแบบ เอ่อ jungle แล้วก็แบบเกาะเห็ดนะ ก็ ก็เลือกเอา แต่ตรงนี้ Survival Survival ตรงนี้มีสองเซิร์ฟ อัน อันนี้เซิร์ฟเดิม เซิร์ฟเดิมก็จะมีที่เขาเล่นกันอยู่ ก็มีเล่นกันอยู่นะฮะ นี่ก็ เนี่ยเขาเข้าออกกันนี่แหละ ประมาณนี้แหละ หลาย หกเจ็ดคนนี่แหละ เข้าเข้าออกออกกัน แต่ตอนนี้มันจะ จะสี่ทุ่มแล้ว ก็เลย ก็เลยไม่ค่อยอยู่กัน ก็มี ตรงนี้มันจะแหลกนิดนึง มันจะเป็นจุดศูนย์กลางอะนะเนี่ยสวย โอ้โห spawn monster เราจะมาดูผู้เล่นเก่าแก่ของเซิร์ฟนี้กันนะครับ ทับ ที พี ทิว แมป นี่ เอ้า ก็ทำอะไรกันอยู่เนี่ย ทิวทำอะไรอยู่เนี่ย อันยอง อันยองทำอะไรอยู่ ทำอะไรเนี่ย spawn monster อ่ะปล่อยเขาไป นี่บ้านเขา ก็สวยดี <laughs> อ่ะใครจะเข้ามาเล่นก็เข้ามานะครับ อันนี้เซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งโอ้ยเนาะ นี่เซิร์ฟหนึ่ง อันนั้นทางไป spawn ไม่ทางไปบ้าน พี ซี โอ้ มันสร้างอะไรไว้เนี่ย เครื่องปั๊มไม่นี่เหรอ โอ้ ใช้ได้เลยเนี่ย อ่ะ เรียบร้อย อ่ะครับ ต่อไปก็ไหนมาดูคนนี้ซิเขาอยู่ไหน นี่อันนี้เซิร์ฟสอง อันนี้ Survivor เซิร์ฟสอง อ่ะอยากรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนก็ ก็ ก็ ก็คาโนนคาโนนคาโนน อ่ะ อันนี้เซิร์ฟหนึ่งใช่ไหมคือเป็นคลิปตัว creeper เซิร์ฟสองก็อยู่นี่ Survivor สอง นี่ ก็ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> ใครมาปลูกไว้ต้นเห็ด ก็เซิร์ฟสองไม่มีอะไรมาก เพราะว่าเพิ่งเริ่มเล่นกันนะครับ จะเข้ามาก็เข้ามา เมื่อกี้ remap ไปด้วยแหละ เผลอต้องไปกด backup ใหม่ ไม่มีอะไรมาก อ่ะ ตามต่อไป ไปดูที่มินิเกมกัน มินิเกมตัวนี้ยังมีสองอย่างอยู่นะครับ ก็คือ Bed War Bed War ก็เดี๋ยวจะทำ map ใหม่ เดี๋ยวจะทำเพิ่มอีก map หนึ่งที่สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวในจุดศูนย์กลาง อ่ามองเห็นไหมชัดใช่ไหมเออ นั้นฟาร์มเหล็ก อันนั้นฟาร์มเหล็กเหมือนกันนะ ตรง ตรง ตรงนั้นเป็นฟาร์ม เอ่อ อิฐนะฮะ โอเค จบไปสำหรับการรีวิวอย่างรวดเร็ว ออก ที่ขวาออกที่ slime ball นะครับเป็น Bed War ใช่ไหม อันนี้ ที เอ็น ที Run นี่ อันนี้ ที เอ็น ที Run ก็เกมนี้ง่ายๆครับ ก็วิ่งวิ่งไปแล้วบล็อกจะหายนะฮะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่ามันเล่นยังไงนะครับ โอเค จบการรีวิวครับ อย่าลืมนะครับ เซิร์ฟเวอร์ ครับ R E A L Real Scoreboard แล้วก็เอ่อ on อ่ะ นี่ นี่ scoreboard ข้างล่าง ข้างขวา เซิร์ฟเวอร์ ไอ พี ตามสีน้ำเงินนะครับ N E W G N K R U B E X A R O T O N M E นะครับผมก็เข้ามาได้ โอเคสำหรับจบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว แล้วก็เดี๋ยวจะย้ายล็อบบี้ใหม่ด้วย มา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 จะพามาชม พามาชมล็อบบี้ อยู่ไหนวะ นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นนู่น เราไปนึงเราไปนึง จะพามาชมล็อบบี้ นี่ล็อบบี้ใหม่กำลังสร้างกำลังสร้าง เดี๋ยวจะย้ายล็อบบี้ไว้ตรงนี้ เอ๊ะถ้าใครคอการเมืองหลายคนน่าจะดูออกได้ว่าตรงนี้มันคือที่ไหนนะครับ แต่ถ้าใครดูไม่ออกไม่เป็นไร เดี๋ยวรอสร้างเสร็จก่อนนะครับ จะมารีวิวให้ดู กำลังสร้างอยู่กำลังสร้างอยู่ เออกำลังสร้างอยู่ นี่แหละ ไม่รู้ใครดูออกยังเนี่ย ใช่ไหมนี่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 บันได อันนี้ยิ่งชัดเลยเนี่ย ไม่รู้ใครดูออกหรือยัง เดี๋ยวจะย้ายล็อบบี้ไว้ตรงนี้นะฮะ โอเค จะกลับไปไหนก็ทับล็อบบี้นะครับ ไหนดูซิ อันนี้ ผู้เล่นเก่าแก่อีกคนนึง เรียกว่าเก่าแก่นะ <laughs> อันยอง <laughs> อันยอง เปิดดูของเขา <laughs> เปิดดูของเขา <laughs> โอเค จบการรีวิวครับ